ตอนนี้ก็ ซื้อของเรียบร้อยนะครับ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเดินทาง ผมจะเลี้ยวขวาที่ถนนสรรพสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ ถนนสรรพสิทธิ์นะครับ ไฟเหลือง เราก็ต้องจอดนะ โอ้ร้อนมากๆร้อนจริงๆ ถนนสรรพสิทธิประสงค์นะครับ มุ่งหน้าโรงเรียนเบญนะครับผมจะไป ทะลุออก แยกเซนทรัลนะครับบายพาสนะครับบายพาสเซนทรัล ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับลอดใต้สะพานนะครับแล้วก็ ย้อนกลับขึ้นมาฝั่งนู้นแล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายแยกดงผึ้งนะ หรือท่านจะพอไปถึงแยกแยกโรงเรียนสามัคคีท่านก็เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งไปที่ แยก หอนาฬิกานะครับหอนาฬิกาหน้าราชภัฏนะครับท่านก็เลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับก็ไปถึงดงอู่ผึ้ง แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะพาท่านทัวร์ไปทางเส้นนี้ เส้นถนนสรรพสิทธิ์จนไปถึง บายพาสนะบายพาสรอบเมืองนะครับ หรือว่าถนนเส้นวงแหวนนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับวัดสว่างอารมณ์ นี่เห็นไหมครับมันจะแยกนี้มีปัญหามากเพราะมันรถมันพรวดออกมา คือเขา ต่าง คือจริงๆอ่ะทางโน้นจะต้องจอดนะครับ ทางทางโน้นจะต้องจอดที่ออกมาเนี่ยมันต้องจอดก่อนดูว่ามีมีรถมาไหมเพราะตรงนี้เป็นทางเอกนะครับ สรรพสิทธิ์เส้นนี้อาจจะเป็นทางเอกเส้นที่ตัดมาเป็น พอมาถึง ทางแยกต้องจอดนะครับจอดก่อน รถส่วนใหญ่ก็ไม่จอดครับพรวดเลยครับ ชนกันบ่อยนะครับแยกตรงนี้ ผมก็จะตรงไปนะครับ ก็จะตรงไป ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนสามัคคีนะครับ ขวามือก็เป็นชลประทาน กรมชล ทางหลวงหรือเปล่า น่าจะเป็นกรมทางหลวงแล้วก็ค่อยไปกรมชลนะครับต่อกันนะครับ นี่ก็จะเป็นมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชนะครับ ถ้าสังเกตสองข้างทางรถจะเยอะมากนะครับ ก็จะมี วันคู่วันคี่อยู่นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่จอดได้นะครับ ถนนก็ ทรุดพังนะครับ ทรุดแล้วก็พัง โรงเรียนกวดกวดวิชาจะเยอะนะครับอาจารย์แต่ละคนก็ มีมาเปิดโรงเรียนกวดวิชา ถนนเส้นนี้จะ มีแต่โรงเรียนกวดวิชาสอนพิเศษ นะครับสอนพิเศษ เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเป็น วัน ธรรมดานะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันราชการเนี่ยนะครับก็ ช่วงเลิกเรียนก็นักเรียนเต็มนะครับเรียนพิเศษนะครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็มีนะครับเนี่ย เสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ว่าก็น้อยนะครับ น้อยหน่อย นะครับก็จะมาเรียนช่วงเช้านะครับ อย่างลูกชายผมก็มาเรียนแต่ว่าเรียนตรงนู้นนะครับ เรียน เรียนหลายที่ครับแต่ว่าไม่ได้เรียนแถวนี้นะเรียนตรงนู้นนะครับ เลยมาตรงก่อนถึงสี่แยกเมื่อกี้นี้ก่อนถึงสี่แยก สามัคคีนะครับจะมีโรงเรียนสอน โรงเรียนกวดวิชานะครับ อาจารย์ดังนะครับ ติดอะไรเนี่ยปกติมันไม่น่าติดอย่างนี้นะ นะเพราะมันปกติถ้ามันไม่มีรถจอดขวางมันจะไม่ติดนะครับ มันก็จะไปของเขาเรื่อยๆนะครับ จนถึงแยก การประปานะครับ จอด รับลูกหรือเปล่านะครับ คือถ้าหน้าโรงเรียนเบญเนี่ยจะมีรถจอดซ้อนคันกันเยอะนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ ทั้งที่โรงเรียนก็ เป็นโรงเรียนที่ติดอันดับประเทศเลยนะครับผู้ปกครองก็มีแต่ระดับ คนที่มีความรู้ความสามารถนะครับขับรถยนต์กันทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามาถึงหน้าโรงเรียนแล้วชอบจอดซ้อนคันซ้อนคันนะครับเหมือนกับ คนที่ไม่มีการศึกษานะครับ ทั้งที่โรงเรียนเขาก็ ลูกก็เรียนโรงเรียนดังนะ นะ ครูก็สอนต้องเคารพกฎจราจรนะครับเคารพกฎหมายนะครับ แต่ผู้ปกครองก็ทำให้เด็กเห็นนะจอดซ้อนคันเนี่ยนะจอดซ้อนคัน ดูสองฝั่งเลยนะครับจอดซ้อนคันเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ซ้อนคันกันหมดเลยนะ ดูจอดเนี่ยเห็นไหมครับซ้อนคันไม่พอทับ ทางม้าลายด้วยนะครับ จอดรถมาง่ายมากนะครับ ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนดังนะครับระดับประเทศนะครับจะทำตัวแบบโอ้โห ไม่เคารพกฎจราจรไม่เคารพ ไม่ให้เกียรติสังคมนะครับ นะครับ เอาแค่ทางม้าลายยังจอดทับทางม้าลาย แต่ละคันก็ไม่ใช่ราคาถูกรถคันหนึ่งก็หลายแสนนะ ไปดูภูมิหลังคนที่จะส่งลูกเรียนโรงเรียนเบญได้ต้อง ฐานะก็ต้องมีนะครับต้องมีเติบหนึ่งอะเป็นครูเป็นข้าราชการอย่างนี้นะครับ แต่ดูแต่ละคนมาส่งลูกดูทีละ จอดซ้อนคันดูคันนี้นี่จอดกลางลำเลยไม่ไปไหนมาไหนเลยใช่ไหม นะครับจอดตีไฟเลี้ยวรอเลยนะครับ ไม่สนใจว่าข้างหลังเขาจะรถมันจะติดไหมอย่างเงี้ย โอ้แย่แย่แย่รถราคาเป็นล้าน คนขับ อืม จริงๆหาที่จอดไม่ได้เป็นผมสมัยผมมาส่งลูกส่งส่งลูกชายนะลูกชายผมเรียนที่นี่ ผมก็ขับรถวนนะครับผมไม่ผมไม่จอดอย่างนี้ผมมาจอดไม่ได้ผมไม่จอดถ้าไม่มีช่องจอดนะ ผมจะขับรถวนครับ วนนู่นละไปออก ไอ ซอยหลังโรงเรียนเพราะมีซอยอยู่ข้าง มันจะมีซอยลัดนะครับถ้ามาเส้นนี้ปื๊ดมานี่ใช่ไหมมันจะ มันจะมีซอยลัดเข้า หลังโรงเรียนนะครับอ้อมไปหลังเรียนได้นะครับ นะครับก็ไปวนออกไปทาง ประมงนะครับแล้วก็ทะลุออกนะครับ แล้วก็วนกลับนะครับมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใหม่แล้วก็วนมาใหม่นะครับ จนกว่าจะมีที่จอดหรือว่าให้ลูกชายเดินออกมานะครับ เดินออกมารอเลยนะครับ ว่าตรงหน้าโรงเรียนมันจะมันจะแวบเข้าไปจอดรับส่งได้ นี่ก็เป็นแยก การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ หอนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับหอหอเก่าแล้ว จะข้ามสะพานมูลน้อยนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นสะพานเก่านะครับฝั่งฝั่งทางโน้นจะเป็นสะพานใหม่นะครับที่สร้างใหม่ นี่จะเป็นสะพานเก่าน้ำท่วมสุดนะครับ เราขับไปเรื่อยนะครับท่านจะเห็นด้านหน้านะครับจะเป็นเซนทรัลเวิลด์นะครับ เป็นเซนทรัลพลาซ่านะไม่ใช่แก้ไขไม่ใช่เซนทรัลเวิลด์นะครับเป็นเซนทรัลพลาซ่านะครับ เซนทรัลพลาซ่า ทางเนี่ยจะมีสองเลนนะครับเราขับได้ทั้งสองเลนนะครับ พอไปถึงทางทางแยกนะครับตรงตรงเข้าเส้นวงแหวนนะครับ ถ้าเราอยู่เลนขวาเนี่ยนะครับเลนขวานี่เอาไว้สำหรับรถที่จะเข้าวงแหวนนะครับเข้าที่ คือรถที่จะออกไปเส้นบายพาสนะครับ จะต้องอยู่เลนขวานะครับ ส่วนเลนซ้ายนะครับเนี่ยเลนซ้ายเนี่ย เอาไว้สำหรับรถที่เลี้ยว ลอดใต้สะพานยูเทิร์นลอดใต้สะพานนะครับ นะครับ มันจะมี บางช่วงบางคันนะครับ ที่รถวิ่งเลนซ้ายเนี่ยนะครับแต่เขาจะเข้าบายพาสอย่างนี้นะครับวันนี้ ผมถ้าคือถ้าเจอผมนะผมปาดเลยครับผมไม่ให้เข้าเลยนะครับ ผมปาดเลยนะครับเพราะว่า รถที่จะเข้าบายพาสได้ก็คือรถเลนขวานะครับรถเลนขวาอย่างเดียวนะครับ ท่านดูป้ายจราจรนะครับก็จะมีกำหนดเลนอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ เลนซ้ายคือเลี้ยวซ้ายออกนะครับเลนขวาก็คือเข้าไปใน บายพาสนะครับ นะครับ ตามเส้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผิดแล้วนะครับเนี่ยไอ้ปิกอัพคันนี้เนี่ยนะครับ ไปทับเส้นข้ามนะถ้ามีกล้องมาจับนี่ก็โอ้โหไม่ไม่ทนรับค่าปรับนะครับ รับค่าปรับบานเลยนะครับส่งถึงบ้านนะครับ เราก็จะเลี้ยวนะครับ ลอดใต้สะพานนะครับ ตอนน้ำท่วมก็มิดนะครับ นะครับสะพานเนี่ย สูงจากพื้นสะพานขึ้นไปด้านบนประมาณสองเมตรนะครับ ตอนน้ำท่วมใหญ่ปีล่าสุดนี้นะครับ หนักมากนะครับเพราะว่า เขื่อนไม่เปิดนะครับเปิดเปิดอยู่แต่เปิดไม่เต็มที่ครับ พอพอนักข่าว เอาไปออกข่าวแค่นั้นแหละครับเรียบร้อยครับ นะครับแค่สองวันน้ำแห้งหมดเลยครับพอพวกเล่นเปิดทั้งบานเลยทีนี้เปิดทุกบานเลยนะครับ ระบายน้ำออกนะ คิดดูว่าน้ำก็มาเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่า ทำไมมันท่วมยันศรีสะเกษนะครับ แม่น้ำมูลนี่เออขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เออขึ้นทั้งหมดเลยครับ มันมวลน้ำมันก็ไม่ได้